ค่ะก็ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคของ จังหวัดลำพูนนะคะก็เป็น องค์กรที่เป็นกลุ่มคนของภาคประชาชนเนาะที่จะทำในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองในการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ แล้วก็จะมีการ สานเครือข่ายในจังหวัดลำพูนเนาะ ในการที่จะ ดูแลตัวเองแล้วก็กลุ่ม ในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านต่างๆทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน ผลิตภัณฑ์สุขภาพด้านการเงินด้านการธนาคารนะแล้วก็ด้านการไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก สินค้าและบริการทั่วไปแล้วก็ด้านอื่นๆที่เป็นผลกระทบต่อ ผู้บริโภคนะคะแล้วก็ศูนย์นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย พี่น้องเครือข่ายภาคประชาชน ที่จะให้ ข้อมูลนะความ เดือดร้อนของพี่น้องในชุมชนท้องถิ่น แล้วก็เราก็จะสื่อสารถึงกันแล้วก็ถ้าสมมุติ เจอปัญหาก็จะมีการ ประสานกับทุกหน่วยงานในการเจรจา ไกล่เกลี่ยให้ยุติ ผลกระทบที่พี่น้องประชาชนได้รับค่ะ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ก็มีการ ให้เครือข่ายต่างๆที่ทำงานในพื้นที่ที่ดูแลผลกระทบ ด้านต่างๆในพื้นที่ได้มา ร่วมแลกเปลี่ยนกันว่า มี การทำงานในพื้นที่อย่างไรแล้วก็ เอาสิ่งดีๆสิ่งงดงามในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ ช่วยกันพัฒนางานในพื้นที่โดยที่ ผ่าน คำแนะนำด้านความรู้วิชาการจากหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นทางหน่วยราชการแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการ พิทักษ์สิทธิด้านคุ้มครองผู้บริโภคของ ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยค่ะ ก็น่า จะเป็น กิจกรรมที่ เป็นพลเมืองอาสานะคะทำงานด้วยจิตอาสาแล้วก็ดูแลพิทักษ์สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมกันค่ะ แล้วก็ เปิดโอกาสให้พวกเราได้มี การสื่อสารข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ร่วมกันพัฒนาต่อไปค่ะ
สำหรับเวทีสภาผู้บริโภคจังหวัดลำพูนนะคะ ที่เราอยากให้มันมีการจัดสภาแบบนี้ขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำพูน เพราะเราคิดว่ากลุ่มผู้บริโภคเอง หรือกลุ่มองค์กรที่ทำงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคเองจังหวัดลำพูนเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าพื้นที่ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนกัน โดยเฉพาะกลุ่มองค์กรที่ทำงานเป็นเครือข่ายด้วยกันเองเนี่ย รวมทั้งพื้นที่ที่จะมาพบเจอกับหน่วยงานภาครัฐที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดลำพูนเนี่ย มันมีโอกาสค่อนข้างน้อยนะเจ้า ดังนั้นเนี่ย ในนามของศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดลำพูนเราเองเนี่ย เราจึงจัดกิจกรรมเวทีสภาผู้บริโภคขึ้นนะเจ้า โดยสภาผู้บริโภคเองเนี่ย เราก็จะมีสัดส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะเจ้า แล้วก็มีหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง เรียกได้ว่าภาคีการทำงานเรื่องผู้บริโภคเองเนี่ย ได้มาเจอกันเนาะ แล้วมาคุยกัน เวทีสภามันจะเป็นรูปแบบของการที่จะมาคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องการทำงานผู้บริโภค สถานการณ์ปัญหาที่เจอต่างๆ รวมทั้งทบทวนเนาะ เพราะว่าสภาเนี่ยเราไม่ได้จัดปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมคะ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ 4 ที่เราทำร่วมกันมา แล้วก็เราจะดูว่างานที่เราเคยตั้งเป้าด้วยกันในจังหวัดลำพูนเองเนี่ย เราไปได้ถึงมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีอะไรมั่งที่เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาร่วมกันยังไงนะเจ้า แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้เนี่ย เราอาจจะมีสมาชิกในสภาผู้บริโภคจังหวัดลำพูนเราเองเนี่ย อาจจะไม่ครอบคลุมถึงกลุ่มองค์กรต่างๆ ที่เราเชื่อว่าเป็นพี่น้องที่ทำงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคอื่นๆ เนาะ ยกตัวอย่างเช่น จะเป็นกลุ่มองค์กรพี่น้องที่ทำงานด้านสุขภาพบริการสาธารณสุข พี่น้องที่ดูแลผู้บริโภคในเชิงเกษตรกรรมเนาะ หรือการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ หรือนักสื่อสารสังคมที่จะเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคเนี่ย เราเชื่อว่าในลำพูนเรามีเยอะที่เราอาจจะยังเชิญชวนได้ไม่ครบนะจ๊ะ หรืออาจจะยังไม่ได้รับข่าวสารเรื่องการจัดสภาผู้บริโภคจังหวัดลำพูนนะเจ้า ที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะฝากให้พี่น้องนะคะ หรือประชาชนที่รู้จักกลุ่มองค์กรจังหวัดลำพูนของเราได้เลยนะจ๊ะ ได้โดยตรง เรามีหน้าเพจของเรานะคะ เข้าไปในหน้าเพจ Facebook พิมพ์ว่าศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดลำพูน หรือจะติดต่อมาที่เบอร์ 0828703454 ก็ได้เหมือนกันค่ะ